สวัสดีจ้า มาพบกับนกขุมนาพาม่วนอีกแล้วจ้า มื้อนี้นกขุมนาจะพาเข้าครัวเฮ็ดหมี่สีชมพู เครื่องกระเบื้องเอาจ้า ตั้งกระทะแล้วเราก็ใส่น้ำมันหน่อยหนึ่ง เกลี่ยกระทะน้ำมันให้ทั่วกระทะไข่2ฟอง ตีไข่ ตีแล้วน้ำมันร้อนแล้วเราก็เทลงไปจ้า เอาแบบบางๆจ้า เจียวบางๆ เพราะว่าเราสิเอาไปซอยหยาบๆจ้า เอาไว้ขั้นตอนสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ ไข่เจียวเรา ปิ่นบับแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า พักไว้จ้า เราก็ใส่น้ำมันให้กระทะ ตั้งกระทะให้มันร้อนจ้า ก็ใส่หอมกับกระเทียมลงไป เราสิเน้นไปทางหัวหอมนะคะเนาะ ผัดหมี่ มื้อนี้เรามีน้ำฝางต้มจ้า สีสันสดใสมาก สวยมากๆเลย ตามด้วยเครื่องปรุงรสลงไป น้ำตาลลงไป ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย คนจักหน่อย ซอสถั่วเหลืองซิดๆใส่ลงไป ซอสแดงเฮา มื้อนี้เฮาสิใส่ซอสแดง2ตะหลิวจ้า ตบท้ายด้วยน้ำมะขามเปียกจ้ะ คนละจ้ะ ใส่เส้นลงไป พอขั้นตอนเฮาใส่เส้นแล้วเฮาสิพักเอาตะหลิวออกจ้า เฮาสิใส่ไอ้ครีมมาอันดึงเส้นนะจ๊ะเนาะ ก็เอิ้นหยังก็ค่ะ เอิ้นบ่ถูกก็ขออภัย หน่อไม้ฝรั่งล้างวานจ้า ก็ใส่ลงไปอีกจ้ะ น้ำมันก็สิงวดเพราะเฮาบ่ได้ใส่น้ำหลายเนาะค่ะเนาะ พอน้ำมันงวดเฮาก็ใส่ถั่วงอกลงไป ใส่ถั่วงอกเฮาตามด้วยต้นหอมด้วยจ้า ใส่ลงไป เฮาเฮ็ดใจเย็นๆเด้อจ้า การอันคนหมี่เฮาต้องมีเคล็ดลับนะคะเนาะ เฮาสิบ่ให้เส้นเละค่ะ มันสิบ่น่ากินค่ะ เพราะว่าเฮามักดึงแบบเป็นเส้นยาวๆ ใส่ไข่เจียวที่เฮาหั่นหยาบๆไว้แล้วจ้า ดึงอีกจักหน่อยจ้า จัก3 บาท4 บาทก็พอแล้วเฮาก็สิพร้อมให้พ่อใหญ่พง กินละจ้า
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ กับช่องนกขุมนาพาม่วนวันนี้พ่อใหญ่พงมี ส้มตำกับมีสีชมพูมาฝาก
เฮาบ่ได้เฮ็ดขั้นตอน ส้มตำให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเนื่องจาก ความยาวของ เทปเนาะค่ะเนาะ เราก็สิรวบรัดตัดตอนตอนพ่อใหญ่พงเรากินเลยจ้ะ มาแซ่บกับพ่อใหญ่พง จ้า พ่อใหญ่พงเราก็สิบ่พูดพร่ำทำเพลงเพิ่นก็สิคีบใส่ช้อนเราโลดจ้ะมื้อนี้เราใช้ตะเกียบเด้อค่ะเด้อ ปาด
คิดถึกเนาะ
ปลาแดกตอนบักใหญ่เลยพ่อใหญ่เอ้ย ถืกตอนปลาแดกอีกเด้อพ่อใหญ่เอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ จั่งใดนกขุมนาก็ฝากติดตามช่องน้องใหม่แหน่เด้อจ้าเด้อฝากเข้าไปกดไลค์ ฝากเข้าไปเบิ่งติดตามกันแหน่เด้อจ้า อยากสิแนะนำหยังหรือว่าอิหยังก็แนะนำมาได้จ้าใต้คอมเมนต์เลยจ้า พร้อมสิปรับปรุงนะคะเนาะ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า